ครับผมสำหรับรูปแบบในการผสมพันธุ์นะครับผม ในฟาร์ม Heropom ของเราเนี่ยผมใช้วิธีการผสมเทียมนะครับข้อดีของการผสมเทียมนี้มียังไง 1. การผสมเทียมนะครับ เพศของน้องตัวผู้กับเพศของน้องตัวเมียเนี่ยไม่ได้สัมผัสกันโดยตรงมันมีข้อดีครับผมข้อดีคือ 1 เรื่องการปลอดเชื้อนะครับตรงนี้เวลาผสมพันธุ์เราต้องไฮยีนมากๆนะครับต้องปลอดเชื้อมากๆเขาจะมีโรคหนึ่งโรคครับนั่นก็คือโรค แท้งติดต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสุนัขตัวหนึ่งติดเชื้อแท้งติดต่อจากเพศเมีย1ตัวและสุนัขตัวนี้พ่อพันธุ์ตัวนี้ไปผสมกับแม่พันธุ์ตัวอื่นๆก็จะติดเชื้อในช่องคลอดนะครับผมทำให้ ท้องไปสักพักก็แท้งท้องไปสักพักก็แท้งซึ่งโรคนี้เป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายมากๆเลยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับค่อนข้างเป็นโรคที่ซีเรียสมากๆเพราะถ้าติดแล้วเป็นยาวเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถลดโอกาสติดเชื้อทางมดลูกอักเสบได้ด้วยนะครับภาวะมดลูกอักเสบคือการติดเชื้อโรคจากภายนอกสู่ภายในนะครับในระหว่างการผสมพันธุ์นั่นเองด้วยน้องเป็นสุนัขที่มีสายพันธุ์เป็นขนยาวดังนั้นอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคอะไรต่างๆที่ติดที่ขนและในระหว่างการผสมพันธุ์ถ้าผสมจริงใช่ไหมครับมีการสอดใส่เพศเข้าไปเนี่ยอาจจะติดเชื้อไปในระหว่างนั้นด้วยแน่นอนครับการผสมเทียมของเรานอกจากให้ความสำคัญตรงนี้แล้วผมมีการเช็คน้ำเชื้อนะครับของพ่อพันธุ์โดยการใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับเพื่อเช็คความแข็งแรงนะครับของพ่อพันธุ์ของเราด้วยดังนั้นการผสมเทียมเนี่ยมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมคืออวัยวะเพศของน้องปอมเพศเมียเนี่ยค่อนข้างเล็กเราใช้ syringe size ประมาณ 1 ml ใช่ไหมครับในการผสมพันธุ์จะทำให้เขาไม่เกิดความตกใจความกลัวด้วยนะครับนั่นก็คือดีต่อสภาพจิตใจของแม่พันธุ์ของเราด้วยผมจึงเลือกใช้วิธีการผสมเทียมนะครับเป็นวิธีการผสมพันธุ์น้องปอมภายในฟาร์ม Heropom ของเราครับใครก็ตามนะครับที่จะมาผสมพันธุ์กับพ่อพันธุ์ของเราเหมือนกันเราก็จะใช้รูปแบบวิธีการนี้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นทุกท่านอุ่นใจสบายใจได้ว่าปลอดเชื้อแน่นอนดีต่อสุขภาพน้องแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผม